ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไอร์แลนด์และสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2557 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไอร์แลนด์จะทรงพบกับนายไมเคิลดีฮิกกินประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ณทำเนียบประธานาธิบดีกรุงดับลิน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงเป็นประธานเปิดประชุมนานาชาติเกี่ยวกับพันไม้ไทยครั้งที่ 16 ณ สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว จากนั้นจะทอดพระเนตรการดำเนินงานของธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชณ สวนพฤกษศาสตร์เวิร์คเฮสเพลสและทรงเยี่ยมชมพระราชวังเคนซิงตัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 910 เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันเสาร์ที่ 6 กันยายนเวลา 1:10 น.และจะประทับเครื่องบินเที่ยวบินที่ TG 917 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในวันพุธที่ 10 กันยายนเวลา 15:05 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 5 กันยายน พุทธศักราช 2557